สวัสดีครับวันสงกรานต์วันนี้ก็ ช่างระจะมาส่งงาน2ตัว เป็นกำคอทั้งคู่ เป็นท้ายไม้ประดู่ รางไม้เนื้อแข็ง อันนี้ก็รางก็จะลงเป็นสีดำ ทั้ง2ตัวเลย ปีกนี่ก็จะเป็นปีก roller 40 เซนทั้ง2ตัวเลยยางก็ใส่13 มิลให้ไปอันนี้ก็ จำลองใส่14กับ 14.5 สีแดงนี่จะ14 มิล ส่วนสีเหลืองนี่จะ 14.5 รางนี้จะอยู่ที่140 เซนนะฮะ รวมตัวปืนแล้วก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ160ถึง170 160ถึง165ประมาณนี้ครับ ระยะชักของปีก roller อยู่ที่อยู่ที่80ไกลเป็นไกล safe บนนะครับ ทั้งคู่ roller ก็จะเป็น roller 40 เซน แล้วก็มีท่อ PVC ให้พร้อมยิงอยู่ที่ 3,700 นะครับ มีลูกดอกให้4ลูกยางให้2ชุด เป็นรอก PVC แล้วก็ใส่สาย PE ให้1ชุด นี่ก็จะเป็นด้านหลังของปีก roller ระบบเก็บสายสไลด์ออกได้ปกติครับ ปีก roller ยึดน็อตให้ข้างละ2ตัว แข็งแรงแน่นอนครับ อะไร ยิงปลาระยะ10 เมตรสบายๆผมก็ใช้อยู่รางตัวนี้ นี่ก็งาน2ตัว ให้ดู แม่นครับตัวนี้เป็นปีก roller ระยะ10 เมตรสบายๆ ส่วนลายไม้ก็เป็นไม้ประดู่ก็จะลายนี้ฮะประมาณนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ ประดู่จะเป็นไม้ประดู่เก่าทั้งหมดนะครับส่วนรางนี้จะเป็นไม้เนื้อแข็ง ตีร่องมาได้2 อาทิตย์แล้ว ก็ดูแล้วไม่มีคดก็ผมกับช่างน้อยก็ใช้กันอยู่ ตัวที่ผมยิงอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นรางตัวเดียวกันครับไม้เนื้อแข็ง เบาครับตัวนี้เบ็ดเสร็จแล้วอยู่ประมาณสัก2 โล 5 2 โล 6ครับ ไม่หนักครับเพราะว่าท้ายเราเป็นท้ายเล็กไม่ท้ายไม่ใหญ่ ท้ายจะเล็ก เนี่ยอย่างผมกำอย่างเงี้ย ท้ายอยู่ที่ประมาณ กว้างอยู่ประมาณสัก3 เซนครึ่งครับ3 เซนครึ่งถึง3 เซน 7จะไม่ใหญ่เทอะทะ คือเน้นใช้งาน คือตัวนี้จะเป็นคออ่อนนะครับ คือเราก้มลงก็อยู่ที่ตาเราเลยราง จะไม่แข็ง จะเป็นคออ่อนทั้งคู่ นี่ก็ให้ดูที่สมบูรณ์แล้ว ก็ไม่ค่อยมีเวลาไปเทสแล้วครับ อันนี้ก็สงกรานต์ก็อยู่บ้าน ไกลเซฟบน ก็ประมาณนี้ฮะเน้นใช้งานครับ ปืนกำคอฮะทรงกำคอบ้านๆแต่อานุภาพไม่ต้องเป็นห่วงครับ10 เมตรสบายๆแม่นแน่นอน โอเคครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ